วันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมบอร์ดใหญ่ของกรรมการกสทช.ทั้ง 11 คน จะมีเรื่องสำคัญที่จะเข้ามาพิจารณาค่ะ ก็คือการเห็นชอบมติการจัดประมูลคลื่นความถี่โทรศัพท์นะคะเคลื่อนที่ 3G ในเดือนตุลาคมด้วยราคาตั้งต้นที่ 4,500 ล้านบาทค่ะ ซึ่งน้อยกว่าผลศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทำการศึกษาเอาไว้นะคะ มีการตั้งข้อสังเกตของกสทช.บางคนค่ะในเดียวกันนะคะ ก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตนะคะบอกว่าจะมีการจัดสรรเลขสวยให้กับค่ายโทรศัพท์มือถือโดยที่ไม่มีการจัดประมูลค่ะทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเอกชนอาจจะทำนำไปขายต่อในราคาที่สูงนะคะ โดยเสียค่าธรรมเนียมให้ซึ่งจะมีมติในวันนี้ติดตามรายงานจากคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
ปัจจุบันหมายเลขโทรศัพท์สวยๆหรือเบอร์สวยนับว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยแต่ก็เป็นความต้องการของหลายคนที่ยอมเสียเงินหาซื้อมาไว้ในครอบครองซึ่งจะเห็นได้จากตลาดธุรกิจโทรศัพท์มือถือที่มีการซื้อขายเลขสวยกันอย่างต่อเนื่อง และก่อนจะถึงช่วงเวลาการประมูลคลื่นความถี่ 3G ที่จะเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนี้กสทช.มีแผนว่าจะนำเลขสวยที่มีอยู่ประมาณทั้งหมด 1,600,000 เลขหมายมาจัดประมูลโดยหมวดเลขสวยจะแบ่งเป็นตัวเลขที่ซ้ำกัน4เลขหมายขึ้นไปจนถึงซ้ำกันทั้งหมด7เลขหมายโดยกสทช.หวังว่าจะนำรายได้ไปพัฒนาโครงสร้างระบบการสื่อสารและโทรคมนาคมหรือหากไม่นำมาทำอะไรรายได้ที่จัดเก็บก็สามารถส่งคืนหลวงได้แต่ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมของกสทช.จะทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งในวันนี้ว่าจะไม่จัดประมูลแล้วแต่จะเปลี่ยนเป็นจัดสรรให้เอกชนแทนซึ่งประเด็นนี้ทำให้กสทช.ที่ดูแลงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคเห็นว่าอาจทำให้รัฐสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้ไม่ต่ำกว่า 8,000 ล้านบาทหากจัดสรรให้เอกชนจากราคาที่เคยประเมินการประมูลขั้นต่ำจะอยู่ที่ 5,000 บาทต่อ1เลขหมาย
แล้วถามว่าอ่ะแล้วถ้าแจกเลขไปเนี่ยรัฐได้ประโยชน์อะไร ต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยเราเก็บค่าเทอมเลขหมายเลขละ2 บาทนะครับ ปีหนึ่ง24 บาท ต่อให้อายุสัญญาของบริษัทเนี่ยอายุใบอนุญาตสมมติมือถือเราบอกเฮ้ย 3G ให้15 ปี 15 ปีเนี่ยเลขหมายหนึ่งเราเก็บค่าเทอมเลขหมายได้แค่360 บาทนะครับ แต่ถ้าเราจัดสรรไปประมูลปั๊บเนี่ยอย่างที่บอกเลขมูลค่าสูงอาจจะสูงถึง30 ล้านบาท ซึ่งมีคนซื้อมาแล้ว เทียบกับให้เอกชนจ่ายเราแค่360 บาทตลอด 15 ปี แล้วไปขาย 30 ล้านบาท ตรงนี้ก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ที่รัฐอาจจะสูญเสียไปด้วยเช่นเดียวกันครับ
ส่วนการจัดประมูลคลื่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ 3G ยังส่งผลให้คณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมที่มีนางสาวสารีอองสมหวังเป็นประธานเกิดข้อสงสัยต่อมติของบอร์ดโทรคมที่สรุปให้ใช้ราคาตั้งต้นการประมูลคลื่นความถี่อยู่ที่ 4,500 ล้านบาทซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินที่กสทช.จ้างคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศึกษาไว้ ซึ่งอ้างอิงผลการศึกษาของบริษัทผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ว่าราคาตั้งต้นการประมูลควรมากกว่า 6,000 ล้านบาท จนถึงเกือบ 12,000 ล้านบาท รวมถึงให้เอกชนครอบครองคลื่นได้สูงสุดไม่เกิน 15 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งกสทช.นำออกมาประมูลทั้งหมด 45 เมกะเฮิรตซ์ในขณะที่มีค่ายมือถือรายใหญ่ในประเทศไทย ก็มีอยู่เพียง 3 รายเท่านั้น แต่ประเด็นนี้ทางประธานบอร์ดโทรคมชี้แจงว่าหากราคาสูงอาจทำให้เอกชนไม่อยากเข้ามาแข่งขัน และเห็นว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องทำประชาพิจารณ์ใหม่
แล้วก็เป็นเรื่องประเด็นที่ได้รับฟังความคิดเห็นสาธารณะแล้วก็ไม่ได้แก้ในวิธีการประมูลทางเทคนิคอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้แก้ไขอะไรจนถึงขั้นที่เรียกว่าจะเป็นการทำให้เกิดความสับสนนะครับ
หากบอร์ดโทรคมวันนี้ให้ความเห็นชอบจัดสรรเลขหมายให้กับเอกชน ก็จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดกสทช.ชุดใหญ่วันพรุ่งนี้ด้วยเช่นกัน และคาดว่าอาจทำให้สังคมกังขาว่าการเร่งทบทวนและอนุมัติจัดสรรให้เอกชนในช่วงที่กำลังจัดประมูลคลื่นความถี่โทรศัพท์เคลื่อนที่
อันนี้อีก บริษัทแสดงเจตนารมณ์ว่าภายใน 30 วันเนี้ย
3G กสทช.อาจช่วยเอื้อประโยชน์ให้เอกชนด้วยหรือไม่ เพราะเอกชนสามารถนำเบอร์ไปขายต่อได้ในราคาสูงลิ่ว
เรื่องเลขสวยเป็นเรื่องที่อยู่ในระหว่างเร่งเตรียมหลักเกณฑ์เพื่อจัดการประมูล ยังไม่มี เหตุผลที่จะมาทบทวน และถ้าจะเร่งทบทวนก่อนประมูล 3G เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดข้อครหานะครับเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเลขสวยเนี่ยมีมูลค่า อยู่ๆเราเก็บทรัพย์สินมูลค่าหมื่นล้านบาทแล้วก็บอกว่าไม่ประมูลแล้วล่ะเราแจกเอกชนเท่ากับเอกชน3รายจะได้ทรัพย์สินมูลค่าหมื่นล้านบาทไป ถ้าเขาเอาไปขายต่อได้ ก็เป็นรายได้เป็นเงินที่เขาจะมาประมูล 3G ก็ได้ก็เท่ากับเป็นการเอื้อเอกชนทั้ง2ต่อ ในส่วนต่อของการ กำหนดราคาประมูลต่ำไปกับการแจกต้นทุนให้เข้าไปประมูลเราอีก นั้นตรงนี้เนี่ยเลขสวยกับ 3G ต้องแยกจากกันอย่าไปเร่งคืนเลขหมายอย่าไปเร่งแจกเลขหมายก่อน 3G นะครับ
วันพรุ่งนี้หากทั้งสองเรื่องผ่านความเห็นชอบจากบอร์ดใหญ่กสทช.จากนี้สังคมจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับแผนการพัฒนาประเทศไปสู่ 3G เต็มรูปแบบ แต่สิ่งที่ประชาชนหลายคนคาดหวังมากที่สุด ก็คือการได้รับบริการที่มีราคาถูก และเป็นธรรมกับผู้บริโภค Phattraporn Tanngam ไทย PBS รายงาน